สวัสดีครับสวนคำพีระมะพร้าวน้ำหอมปราสาทปรางค์กู่ครับ วันนี้ผมได้มา คัด ปลาทับทิมนะครับพอดีมีออเดอร์ ปลาทับทิมไซส์ประมาณ 4 นิ้ว 5 นิ้วครับผมได้ขาย ตัวละ10 บาทกับ15 บาทครับวันนี้มีลูกค้าสั่ง ไซส์ละ 100 ตัวครับ วันนี้เลยต้อง จับขึ้นมาคัดไซส์ครับ วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ทำคนเดียวได้ครับ วันนี้ก็ได้ ตักปลาขึ้นมาครับเป็นปลาทับทิมครับ เพื่อขยายพันธุ์ในบ่อ เกษตรกรสามารถเอาไปขยายพันธุ์ในบ่อได้ครับ จะได้แพร่ขยายครับขอบคุณมากครับ